ร่วมมือร่วมใจของประชาชนในพื้นที่มีน้อยมาก ประกอบกับคณะสงฆ์บางส่วนมีความเคลือบแคลงสงสัยในพฤติกรรมของท่านครูบาเหนือชัยโฆสิโต จึงไม่ยอมให้ความร่วมมือหรือถ้าให้ก็น้อยมาก ซึ่งพฤติกรรมการขี่ม้าของท่านครูบานี้ ท่านได้บอกว่าการขี่ม้าไม่ได้ผิดพระธรรมวินัยในข้อไหนเลย แถมพระพุทธองค์ยังตรัสไปว่า ภิกษุใดไปอาศัยอยู่ในภูมิประเทศใด ก็ควรปรับตัวให้เข้ากับภูมิประเทศนั้นๆ เพื่อที่จะได้ดำรงตนอยู่ได้ เพื่อยังประโยชน์ในการเผยแพร่พระศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป
นี่มัด นี่มันคนนะ เนี่ยเอามาผูกนี่นักมวยผูกสั้นๆเนอะ มานี่ก็ล็อกผูกสั้นนะ สัมมาอรหัง
เรามาฟังแนวความคิด
ครูบาครับ
และหลักในการสร้างความเชื่อความศรัทธา
ท่านมีหลักไหมในการ
ในหมู่ของชนชาวเขาเผ่าต่างๆ
สร้างศรัทธาและสร้างความเชื่อให้
ของท่านครูบาเหนือชัยโฆสิโต
กับชุมชนที่ท่านเข้าไปสัมผัสด้วยนะครับ
เรามีความจริงใจ เรามีธรรมะของพระพุทธองค์ เรามีธรรมะของพระพุทธเจ้า เรามีศีลห้า เป็นที่รับประกันคุณภาพ ถ้าทำตามศีลห้าแล้วรับรอง <laughs> คุณภาพนะดีแน่นอน มีความสุขแน่นอน เราต้องมีทรัพย์มากแน่นอน สติปัญญาต้องเกิดขึ้น เรามีความจริงใจ ถือว่าเป็นมิตรแท้ เราก็จะถามเขา ความเป็นมิตรแท้เนี่ย มันดียังไง ถ้าเป็นมิตรแท้ก็ประกาศตัวออกมาเลยโดยการกระทำ ครูบาก็ประกาศตัวโดยการเป็นมิตรแท้โดยการกระทำเนี่ย10 กว่าปี การพัฒนามันถึงจะรวดเร็ว แต่เป็นศัตรูก็ประกาศออกมาเลย เหมือนกับประเทศชาติบ้านเมืองที่อยู่ ใกล้ๆประเทศไทยเป็นญาติพี่น้องกันเราถือว่าเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องกันเรื่องในอดีตนั้น ก็ถือว่า มันเป็นเรื่องของในอดีต มันเป็นเรื่องของความไม่เข้าใจตอนนี้เข้าใจแล้ว ประกาศตัวออกมาเลย เป็นมิตรแท้ หรือจะเป็นศัตรู ในเมื่อเป็นศัตรูแล้ว มีผลดียังไง ผลเสียยังไง
ครับ
และการเป็นมิตรแท้ล่ะ มีผลดียังไงและผลเสียยังไง
ครับ
มีปัญญาได้แล้ว ไม่ใช่ว่าไม่มีความรู้กัน
ครับ
อีกหนึ่งโครงการที่ท่านครูบาเหนือชัยโฆสิโตได้นำมาพัฒนาคุณภาพชีวิตของมวลชนคนชายแดนคือโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่และการถนอมอาหารโดยการนำเอาการทำเกษตรแบบพอเพียงและแบบผสมผสานตามแนวพระราชดำริมาประยุกต์ใช้ ซึ่งเป็นโครงการเสริม ด้านการพัฒนาคงในพื้นที่ชายแดน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ที่เป็นป่าภูเขาให้มวลชนเหล่านั้นสามารถดำรงชีพอยู่ได้ในถิ่นฐานของตัวเอง จะได้ไม่ต้องอพยพโยกย้ายถิ่นฐานและแหล่งทำมาหากินของตัวเอง ซึ่งจะทำให้เกิดความผูกพันความรักและความหวงแหนในแผ่นดินเกิดที่เป็นที่อยู่อาศัยให้มีความหวัง และมีจิตสำนึกในหน้าที่เพื่อประเทศชาติ ท่านพระครูบาเหนือชัยโฆสิโต ได้บวชเป็นหน่อเนื้อเชื้อสายของศากยวงศ์1 ปีถัดมาหลังจากชกมวยครั้งสุดท้ายเมื่อเดือนธันวาคม 2534 ซึ่งก่อนหน้านั้นอยู่กับคู่ชีวิตมาแล้ว 8 ปี คน ขณะที่บวชลูกชายคนโตอายุ 4 ขวบ ลูกคนเล็กอายุ 2 ขวบ ตอนแรกตั้งใจว่าจะบวชเพียงแค่ 7 วัน แต่พอบวชแล้วจิตมันเปลี่ยน อยากเข้าป่า ได้เข้าไปพักพิงที่เพิงผาหินเป็นเวลา 15 วัน 15 คืนได้เรียนรู้เอง ได้ไปเจอครูบาอาจารย์ในป่า ตายและฟื้นขึ้นมาใหม่ก็เลยรู้ว่าชีวิตหลังการตายเป็นอย่างไร ท่านบอกว่า คนตายคือคนฝังยาวไง ชีวิตนี้จิตเราสบายแล้ว เมื่อจิตสบายก็สงบก็เลยอยู่ป่าไปเรื่อยๆทางบ้านก็มาทวงสัญญาว่า 7 วันแล้วทำไมถึงยังไม่สึกอีก ซึ่งเราก็บอกไว้ว่า อยากเริ่มต้นชีวิตใหม่กับใครก็เริ่มไปเลยนะ ตั้งแต่นั้นมาท่านพระครูบาเหนือชัยโฆสิโตก็ตัดขาดจากโลกียวัตรโดยสิ้นเชิงและเพ่งเพียรประพฤติปฏิบัติอยู่ในโลกุตรธรรมตลอดมา หลังจากที่กลับจากธุดงค์ตามแนวเขตชายแดน พระครูบาได้กลับมาพักที่ถ้ำป่า อาชาทองท่านเล่าให้ฟังว่าท่านได้จาริกเข้าไปในหมู่บ้านต่างๆตามแนวชายแดน100 กว่าหมู่บ้าน ไปถึงเมืองยอนเมืองว้าไปจนไม่รู้ว่าเป็นอันตราย เราก็นำปัจจัยที่ได้มาจากการบิณฑบาตไปสร้างงานให้กับเขา สอนให้เขารู้จักทำการเกษตรแบบพอเพียง
ประเทศไทย
ตามแนวพระราชดำริสอนให้พวกวัยรุ่นให้มาตีกลองสะบัดชัยฝึกหัดแม่ไม้มวยไทย
พื้นที่ของประเทศไทยของเราเนี่ย แทงทะลุทะลวงเข้าไปก็เป็นชายแดน
หวังให้เป็นพลังแฝงของแผ่นดินไทย คนเฒ่าคนแก่ถนัดงานจักสานก็สร้างงานให้กับเขา
ประเทศพม่า
เท่ากับเราไปตัดกำลังมดงานในการขนยาเสพติด
พม่าหมดเลยนี่
ให้กับขบวนการค้ายาทั้งหลาย
พม่า นี่แม่สาย พม่านี่ ก็ผาหมี พม่านี่ก็ปากกล้วย กะตีชายแดน ห้วยหม้อชายแดนเล่าจอพญาไพ วงแปดหลังหัวแม่คำเนี่ย พม่า ครูบาได้สร้างวัดที่หัวแม่คำ หัวแม่คำตรงนี้ เป็น จุดรวมใจพี่น้องชาวไทยที่อยู่ชายแดน ให้พี่น้องชาวไทยที่อยู่ชายแดนมีความสุขมีความสงบร่มเย็น
ที่
ครับ
สถานของหลวงพ่อที่หมายสามเหลี่ยมนั่นใช่ไหม
ครับ ครับหัวแม่คำ วัดเราเลี้ยว ยาภัยเนี่ยมงเก้าหลังแปดหลัง ห้วยหม้อ
การเดินทางนี่ใช้อะไรใช้รถหรือใช้ม้า
การเดินทางสมัยก่อนเนี่ยใช้รถใช้ม้าตลอดเลย ตอนนี้ก็ ถ้ามีรถดีๆก็รถไปส่งถึงตีนดอย ส่งถึงตีนเขา แล้วก็ขี่ม้าไปในหมู่บ้านที่ลำบากที่ไม่มีไฟฟ้าไม่มีรถผ่านเข้าไปถนนหนทางลำบาก จุดที่จะ เจริญแล้วแล้วก็ ถ้ามีรถไปส่งก็เอารถไปส่งบางทีก็ทหารมารับไปส่ง ถ้าไม่มีรถก็เดินทางจากถ้ำป่านี่ไป เดินทางจากสำนักสงฆ์ถ้ำป่าอาชาทรนี่ไป ถ้าฝีมือดีๆนะร่างกายแข็งแรงเงาวันหนึ่ง ถึงหัวแม่คำ ไปตอนเช้าไปถึงนั่น6 โมงเย็น แต่ถ้าฝีมือไม่ดีก็1 คืนกับ1 วัน
ใช้รถนี่เหรอครับ
ใช้ม้าครับ
เดินใช้รถหรือใช้ม้า ใช้ม้า
ใช้ม้าสมัยก่อนเดินทางด้วยเท้าใน2 คืน
ท่านพระครูบาเหนือชัยโฆสิโต กลายเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งของขบวนการค้ายาเสพติด พวกเหล่ามิจฉาชีพทั้งหลายตรง พระครูบาทั้งใต้ดินและบนดินไม่ว่าจะเป็นคุณไสยมนต์ดำทั้งปล่อยผีปล่อยยาสั่งเข้ามาทำร้ายหวังเพื่อเอาชีวิต
จุดที่ถ้ำป่านั้น เป็นจุดที่เรากลับจากพื้นที่ชายแดน และเมื่อเราไปอยู่ที่ถ้ำป่านั้น ญาติโยมมาทำบุญก็ต้องบิณฑบาตรับเขาทุกวัน เพื่อเตรียมกำลังเข้ามา เข้ามา พัฒนาในพื้นที่แนวชายแดน ก็ ชีวิตนี้มันจะอยู่ไปได้สักเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ตอนที่มันมีอยู่ก็ทำให้เต็มที่
แต่แรงศรัทธาของ
จนกระทั่งเมื่อวันที่ 3 กันยายน 2542 โครงการมิตรมวลชนคนชายแดน ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระญาณสังวร